วีรกรรมของเจ้าลากับที่มาของกฎหมายสุดพิลึก ใครมันจะไปคิดกันล่ะครับ แค่การเลี้ยงลาเพียงตัวหนึ่งเนี่ย จะกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดกฎหมายใหม่ขึ้นมาแบบนี้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ แต่ที่เมืองคิงแมนรัฐแอริโซนา มีกฎหมายข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับลาและอ่างอาบน้ำแต่มันผิดกฎหมายยังไงล่ะเออผมก็อยากรู้เหมือนกัน ไปฟังกันต่อเลยครับ เรื่องราวนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เจ้าของฟาร์มใจดีคนหนึ่งครับ เห็นว่าเจ้าลาของเขาเนี่ยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในทุกวี่ทุกวัน ก็เลยค้นหาอ่างอาบน้ำเก่าๆ มาให้มันได้นอนแช่พักผ่อนอย่างสบายใจ ใครมันจะไปคิดเลยว่าความหวังดีเล็กๆ น้อยๆ แบบเนี้ยจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ระทึกขวัญไปทั่วทั้งเมืองได้ เอ้ย แค่ลาตัวเดียวอะเพราะอยู่ๆครับเขื่อนที่อยู่แถวนั้นก็แตกอย่างกระทันหันทำให้กระแสน้ำมหาศาลทะลักเข้าสู่เมืองอย่างรวดเร็ว จนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้ และในขณะนั้นเองเจ้าลาที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่และกำลังแช่น้ำอย่างสบายใจอยู่นั้น ก็ถูกกระแสน้ำซัดพัดหายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ และเพื่อช่วยชีวิตเจ้าลาตัวปัญหาเพียงตัวเดียว เมืองทั้งเมืองเนี่ยต้องระดมกำลังกันอย่างเต็มที่ ทั้งเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยและทรัพยากรอีกมากมายเนี่ยถูกเทลงไปเพื่อปฏิบัติภารกิจตามหามันเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น เออเจ้าปัญหาขนาดไหนดูสิ สุดท้ายครับโชคดีที่พวกเขาช่วยเจ้าลาไว้ได้อย่างปลอดภัย แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็สร้างความปั่นป่วนและความเสียหายอย่างใหญ่หลวง จนทางเมืองต้องรีบหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำขึ้นอีก และนั่นแหละครับคือจุดกำเนิดของกฎหมายสุดแปลกที่ว่า ห้ามให้ลาลงอ่างอาบน้ำ